สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป EP ที่ 302 ประเด็นสาระในคลิปนี้มาจากคำถามและก็เป็นข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่าในปีการผลิตนี้เนี่ยท่านพบกับปัญหาการระบาดของไรแดงเป็นอย่างมากทีเดียวทำการพ่นสารเคมีไปหลายครั้งใบมันก็ยังเหลืองร่วง ประเด็นตรงนี้ก็เป็นคำถามนะครับว่าใบที่เหลืองร่วงเกิดจากการระบาดของไรแดง และ ในส่วนของสิ่งที่เราพ่นไปนั้นไม่ได้ผลเลยกับสารเคมีนั้น ใช่หรือไม่ เรามาดูประเด็นคำตอบนะครับว่ากรณีใบทุเรียนที่มีอาการ เขียวและเหลืองร่วงหล่นนั้น ไม่ได้เป็นคำตอบกำหนดชัดเจนนะครับว่าเป็นการระบาดของไรแดง เพราะในส่วนของประเด็นหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือใบเหล่านี้อาจจะเกิดจากสภาพของใบที่เสื่อมสภาพตามอายุของใบหรือจากอุณหภูมิที่หนาวเย็นมีกระแสลมแรง เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะสามารถตรวจพิสูจน์ได้ก็คือเราจะต้องทำการสำรวจตัวของไร แต่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ไปดำเนินการสำรวจโดยการประมาณการว่าใบที่เหลืองร่วงหล่นใบที่มีคราบขาวเกิดจากการระบาดของไรแดงนั้นถูกต้องครับ แต่ เราต้องกลับเข้าไปดูในรายละเอียดว่าแล้วสารเคมีที่เราพ่นไปนั้นมันควบคุมไรแดงได้ หรือไม่แสดงว่าไม่ได้เพราะใบยังร่วงหล่นคำตอบตรงนี้คือไม่ใช่ ถ้าเราจะลองมาดูในรายละเอียดนะครับใบนี้เป็นลักษณะของใบที่เหลืองจ้ำเขียวจ้ำเหลืองและร่วงหล่นมีคราบสีขาวซึ่งสรุปได้เลยว่ามันเกิดจากการระบาดการทำลายของไรตรงนี้ถูกต้อง แต่เราลองดูเข้าไปในรายละเอียดนะครับว่าการร่วงหล่นของใบของทุเรียนชุดนี้ เกิดจากเหตุการณ์3อย่างในเวลาเดียวกันประการที่1ใบเหล่านี้มีประวัติการระบาดของไรเราจะเห็นคราบสีขาวเหล่านี้นั่นก็คือคราบของตัวอ่อนหรือเป็นคราบเป็นเปลือกของไข่ ที่ได้ฟักเป็นตัว ในส่วนของสิ่งที่เป็นคราบไข่เป็นคราบสกปรกบางครั้งก็เป็นตัวของไรที่ตายติดอยู่ตามพื้น เราก็จะต้องมองลงไปในรายละเอียดครับว่า ใบที่เลื่องหล่นนี้ มีตัวที่ยังมีชีวิตหรือไม่กับมีตัว ลักษณะของไข่ที่ยังมีความสดหรือไม่คำตอบเราได้ทำการสำรวจแล้วคือไม่มีตัวที่มีชีวิตและไม่มีไข่ที่ยังเป็นไข่สด ดังนั้น เราจึงพอที่จะมีคำตอบได้นะครับว่าสารเคมีกำจัดไรที่พี่น้องเกษตรกรพ่นไปนั้นได้ผล และมีประสิทธิภาพแต่ การที่เขาเหลืองและร่วงหล่นอันเนื่องมาจากไรเข้าไปดูดซับสารอาหารอันเนื่องมาจากสภาพใบเขาหมดอายุคือเราเรียกว่าใบเสื่อมสภาพอันเนื่องมาจากในส่วนของ กระแสลมและสถานะอากาศที่เป็นใบแก่ภายในทรงพุ่มเขาเรียกว่า เป็นการร่วงหล่นโดยธรรมชาติ ในภาพนี้เราเจาะลงไปในรายละเอียดพยายามใช้กล้องทำการส่องเราก็ไม่พบไข่ที่เป็นไข่สดและเราไม่พบตัวที่มีชีวิตจึงสรุปได้ให้เห็นได้นะครับว่าสารเคมีที่เราใช้กำจัดนั้นได้ผลแต่ สิ่งที่เราดำเนินการเป็นการกำจัดหลังจากที่ไรมีการระบาดรุนแรงแล้ว ดังนั้นผมจึงอยากจะนำเรียนว่าถ้าเราพบไรแก่จำนวน3ตัวเฉลี่ยแล้ว 3-5 ตัวต่อใบ ซึ่งเป็นใบใหม่เป็นใบสดเราจะต้องทำการกำจัดทันที ในกลุ่มของสารเคมีในการกำจัดไรนั้นเราก็ต้องเข้าไปดูในประเด็นคำตอบนะครับว่าสารกำจัดไรในปัจจุบันมีมากมายดังในภาพก็ต้องขอขอบคุณภาพจากพฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อน และในกลุ่มของเครือชัยพฤกษ์ เราต้องเข้าใจครับว่าสารกำจัดไรนั้นมีในหลากหลายกลุ่ม ดังในภาพนี้ แต่ สิ่งหนึ่งที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าถ้าเราจะใช้สารกำจัดไร เราจะต้องมีการสลับกลุ่มตรงนั้นเป็นหลักการที่ถูกต้อง แต่ในด้านของเทคนิค ผมอยากจะย้ำในประเด็นเทคนิคการใช้ว่า สารกำจัดไรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็ตามดังในภาพนี้เมื่อเรามีการใช้เราควรจะ ทำการศึกษาเข้าใจในอัตราการใช้และเทคนิคการพ่นก็คือเราจะต้องพ่นไปที่ตำแหน่งหน้าใบ ของทุเรียน ปรับละอองให้เป็นฝอยใช้สารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบ และ ถ้าต้องการให้การใช้สารในกลุ่มเหล่านี้มีผลยาวนานเราก็ควรจะปรับโดยการเพิ่มสารในกลุ่มของตัวอะมิทรัส ยกตัวอย่างเช่นนะครับนี่คือกลุ่มอะมิทรัสเป็นกลุ่มที่จะไปควบคุมไข่และควบคุมตัวอ่อนในการยับยั้งการลอกคราบ รวมถึง เมทาไรเซียมหรือเมทาซาน ซึ่งเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ถ้าเราใช้เมทาซานในอัตรา300 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรร่วมกับสารกำจัดไรเหล่านี้ ก็จะทำให้ผลของการควบคุมไรได้มีประสิทธิภาพและมีความยาวนาน ในแปลงที่เรามีการศึกษาซึ่งขณะนี้ในฤดูกาลนี้เราแค่เพียงเราได้ดำเนินการพ่นไปแค่2ครั้ง ก็ยังสามารถที่จะควบคุมการระบาดได้นี่คือคำตอบทั้งหมดในคลิปนี้สวัสดีครับ